เจตนาเป็นเรื่องสำคัญทางอาญาใช่ใช่ใช่ถ้ามันไม่มีเจตนามันก็ไม่มีความผิด นะครับนะเพราะนั้นก็ต้องดูว่าเขามีเจตนาร้ายไหมมีนะครับรู้ไหมเล็งเห็นผลได้ไหม ว่าการที่ กิน สารพิษอะไรเข้าไปเนี่ยมันอาจจะเขามีสารพิษอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็ไป กระตุ้น ไปยุไปยงไปส่งไปเสริมให้เขาตัดสินใจ นะครับในการที่ทำร้ายตัวเองหรือไม่อย่างไรนะครับต้องไปดู ว่ามันเป็นผลโดยตรงไหม ไอ้พฤติกรรมอะไรพวกเนี้ย นะครับก็ว่ากันไปฮะ แข็งนอกแต่อ่อนในคนใกล้ตัวนะครับดูแลครอบครัวด้วยนะครับ ดูแลคนในครอบครัวนะ นะครับ นี่อะไรดาวแปดแฉกจงพูดรายชื่อคนที่ คุณรักมา3 คน3 รายชื่อไม่มีชื่อตัวเองเลยรักตัวเองบ้างนะครับ นะอย่ามัวแต่รักคนอื่น อ๋อนะครับอันนี้ก็เป็นคำพูดของคุณนัทปง ซึ่งเคยพูดไว้ ก่อนเสียชีวิต นะครับเคยพูดไว้ก่อนเสียชีวิตนะฮะดาวแปดแฉกเข้ามานะก็คือหนึ่ง นะเขาบอกว่าจงพูดถึงรายชื่อคนที่ คุณรัก คุณรักใครมา1 2 3แต่เอ๊ะทำไม3รายชื่อไม่มีชื่อตัวคุณเองเลย นะครับนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องรักตัวเองด้วย นะครับไม่ใช่รักแต่คนอื่นนะครับแล้วก็ทำให้ตัวเองมีความสุข นะความสุขสร้างได้นะความสุขตัวสร้างได้ ไม่จำเป็นต้องมีคนอื่นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาเคยอัดคลิปไว้ ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ มีอะไรบ้างครับ เรื่องนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่สำคัญนะอย่าดูเรื่องจิตแพทย์นะ หาข้อมูลด้านจิตแพทย์ดีกว่า ตอนนี้กำลังต้องใช้บริการจิตแพทย์เพราะว่าดูข่าวนี้แล้วต้องรักตัวเองเยอะๆนะครับนี่ก่อนนะ รักตัวเองจิตแพทย์ เดี๋ยวดูนะ นะครับ เขาบอกจิตวิทยานะ self love รักตัวเองคือการยอมรับคุณค่าในตัวเอง เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่เคารพ FC นะฮะต้องมองว่าเรามีคุณค่า มีใครบ้างมองตัวเองไร้ค่ามีไหม ถ้ามองตัวเองว่าเรามี คุณค่าในตัวเองอ่ะเราก็ไม่อยากทำร้ายตัวเองก็โดยการออกกำลังกายพักผ่อนดูแลสุขภาพ คนไหนออกกำลังกายทุกวันเนี่ยแสดงว่ารักตัวเอง นะครับนะอย่างผมเนี่ยตอนนี้ไม่ค่อยได้รักตัวเองเพราะอะไรทำงานหนักเกินไป เดี๋ยวก็ต่อไปนี้ไปก็ต้องออกกำลังกายเยอะๆรักษาสุขภาพหมอก็สั่งอะไรต้องเชื่อ นะครับอาหารต่างๆต้องควบคุม ไม่ใช่นึกอยากกินอะไรก็กิน นะครับเขาเรียกว่ารักตัวเองภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า self love love ก็แปลว่ารัก self ก็ตัวเอง จิตวิทยาการรักตัวเองยอมรับในคุณค่าในตัวเอง นะเราต้องมองว่าเรามีคุณค่าบางคนบอกอู้เราสู้เขาไม่ได้อะไรก็ไม่ไหวนะเข้าใจและให้อภัยตนเองเมื่อผิดพลาด บางครั้งชีวิตมันผิดพลาดไปแล้ว เราก็ต้องไปไงเข้าใจตัวเองและให้อภัยตัวเองเมื่อผิดพลาด นะครับบางคนบอกเราให้อภัยตัวเองไม่ได้เราเลยต้องไปไงทำร้ายตัวเองอย่านะฮะเข้าใจนะฮะ ดูแลทั้งร่างกายและจิตใจ นะครับเราต้องดูแลทั้งร่างกายและจิตใจ ร่างกายก็ออกกำลังกายพักผ่อนนอนหลับให้เต็มที่ นะครับจิตใจก็ไม่เครียดไม่วิตกกังวลอะไรจะเกิดก็เกิดไปนะปล่อยให้เป็นธรรมชาติ นะครับนะฮะ กำหนดขอบเขตที่ดีก็คิดแต่เรื่องดีๆไป พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง อะไรที่มันมีคนเขาตำหนิติติงเราก็กลับมาสำรวจดู นะครับแล้วพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้น สร้างความสุขและความมั่นคงจากภายในนะครับสร้างความสุขทำอะไรที่มีความสุขเนี่ยเหมือนผมเนี่ยมาเที่ยวพัทยาอะไรเงี้ยไปต่างประเทศไปอะไรต่างๆนะกินวงกินไวน์เนี่ยก็คือการสร้างความสุขความมั่นคงจากภายในไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่เป็นการสร้างร่างฐานที่แข็งแกร่งก่อนจะเผื่อแผ่ไปสู่คนอื่นทำจิตใจเราให้เข้มแข็งก่อน นะครับนะมัวแต่ประชาสงเคราะห์ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวก่อน นะครับให้เราเข้มแข็งจิตใจเข้มแข็งแล้วเราถึงจะไปดูแลผู้อื่น เห็นมาพวกฮีโร่ทั้งหลายอ่ะครอบครัวต้องดีก่อนนะจะไปเป็นฮีโร่อ่ะ นะครับเราต้องเป็นฮีโร่ในใจเราเองก่อนนะก่อนจะไปช่วยเหลือคนอื่นเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเองก่อนก่อนที่เราจะไปดูแลคนอื่น นะครับนะบางคนนะดูแลแต่คนอื่นแต่ไม่ดูแลตัวเอง โดยมีเทคนิคการพูดกับตัวเองฉลองความสำเร็จเล็กๆเลิกเปรียบเทียบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่เหนือกว่า นะครับไอ้นั่นเขาเก่งกว่าเราเขารวยกว่าเราเขาสวยกว่าเราเขาหล่อกว่าเรานะครับเพราะนั้นเราก็เป็นไง อย่าเอาตัวไปเปรียบเทียบกับคนอื่น นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอะไรที่มันดูแล้วมัน น่าสนใจมาพูดนะฮะเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยานะฮะเรื่องการรักตัวเองนะเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวหามาให้ นักจิตวิทยา <coughs> ได้แนะนำ5วิธีง่ายๆที่จะช่วยทำให้คุณกลับมารักตัวเองได้1ทำความเข้าใจว่าไม่มีใครที่เหมือนกันไปเสียทุกอย่าง นะครับนี่ข้อแรกนะนักจิตวิทยาเขาบอก จำไว้เลยนะข้อแรกมาทำความเข้าใจกับตัวเองว่าไม่มีใครที่เหมือนกันเสีย ไปเสียทุกอย่างในโลกใบนี้ไม่มีใครที่เหมือนกันไปเสียทุกอย่าง นะครับแม้แต่ฝาแฝดยังไม่เหมือนกันเลย แต่ละคนมีจุดแข็งที่ไม่เหมือนกัน นะครับบางคนเก่งเรียนหนังสือบางคนเก่งร้องเพลงบางคนเก่งทำกับข้าวเพราะฉะนั้นก็ไปค้นหาตัวจุดแข็งของตัวเราแล้วก็พัฒนามันขึ้นมานะครับนี่เป็นคำแนะนำของนักจิตวิทยาฟังแล้วดีไหม นะครับนะอันนี้คือผมนำมาเล่าสู่กันฟังนะฮะ นะครับไปดูนะครับว่าเรามีจุดแข็งอะไรจุดเด่นอะไรบ้างกลับมาโฟกัสที่ตัวเรา นะครับนะพัฒนามันเพื่อชีวิตที่มีความสุข นะครับฟังแล้วเป็นไงโอเคไหมนะครับนี่คือข้อแรก ข้อที่2ครับทำความเข้าใจว่าคนเราทุกคนล้วนแต่ทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ณเวลานั้นโมเมนต์ เวลานั้น เรามีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์ นะครับมีเส้นมีสายมีบารมี มีเงินมีทองแค่นั้นก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ในเวลานั้นในจุดนั้น นะเพราะฉะนั้น ทุกคนเนี่ยทำอะไรได้ก็ทำ ไม่มีใครอยากทำผิดพลาดคนเราทุกคนล้วน แล้วแต่อยากมีชีวิตที่ดีและมีความสุขทั้งนั้น การตัดสินใจและลงมือทำจากประสบการณ์ข้อมูลทำให้ดีที่สุดเอาง่ายๆแล้วกัน นะครับทำให้ดีที่สุด ข้อ3เรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบัน บางครั้งเราผิดหวังเราเสียใจเรามันอะไรต่างๆมันเกิดความผิดพลาดในชีวิต เรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัว เรื่องธุรกิจ นะครับนะฮะมันเกิดความผิดพลาดขึ้นมาหรือแม้กระทั่งคนติดคุกติดตาราง เนี่ยพรรคพวกเพื่อนฝูงมาติดคุกติดตารางก็มีเนี่ยนะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบัน นะครับนะอยู่กับมันให้ได้ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดลาภยศสรรเสริญเยินยออะไรต่างนะครับเรียนรู้ที่อยู่กับปัจจุบันสิ่งหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะเรียกคืนได้ก็คือเวลา นะครับถ้าเราสังเกตดีๆความทุกข์และความกังวลใจที่เกิดขึ้นของเราล้วนแต่เกิดจากความคิดถึงอดีต อย่าไปติดยึดกับอดีต นะครับและคิดถึงอดีตคิดถึงอนาคต แทบทั้งสิ้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราอยู่ตรงหน้าถ้าเราทำปัจจุบันให้ดีก็จะเป็นพื้นฐานไปสู่อนาคตที่ดีได้ นะครับนี่คำพูดของนักจิตวิทยานะไม่ใช่ของผม นะครับฟังแล้วก็ลองเอาไปใช้นะข้อ4ทำความเข้าใจว่าไม่มีใครบนโลกนี้สมบูรณ์แบบ Nobody perfect นะครับช่างกะบอกใช่ครับนะครับ นะครับนะครับนะครับไม่มีใครสมบูรณ์แบบนอกจากไม่มีใครสักคนที่เหมือนกันแล้วมนุษย์ยังไม่สมบูรณ์แบบทุกคนล้วนแต่มีจุดแข็งและจุดอ่อนที่แตกต่างกันออกไป แล้วแต่ละคนมีจุดแข็งและจุดอ่อนที่แตกต่างกันต่อ แตกต่างกันบางคนเก่งแบบนี้อีกคนไม่เก่ง นะครับนะบางทีบางคนเก่งร้องเพลงผมไม่เก่ง ผมก็เก่งเฉพาะด้านบางด้านที่ผมร่ำเรียนมามีประสบการณ์เพราะฉะนั้นคนเราเกิดมาไม่มีใครสมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นไปค้นหาตัวเองนะตัวเองมีอะไรดี นะครับคุณสมบูรณ์บอกอาจารย์เดชานำข้อคิดหลายๆอย่างมาพูดให้ฟังดีมากครับ นะครับนะฮะนะคนไหนที่ไม่ดีพูดอะไรที่มันไม่ดีเนี่ย เราก็อย่าไปยุ่ง นะครับอย่างเช่นเนี่ยยกตัวอย่างนะคนที่มีปัญหาชีวิตเช่นเนี่ยจำนงอะไรเนี่ยนะอย่างเงี้ยเขาบอกว่าไม่ต้องมาสอนคนอื่นทำตัวเองให้ดีก่อนเนี่ยอย่างจำนงอย่างเงี้ยเราไม่ควรไปเกี่ยวข้องกับเขาเนี่ยขณะที่ผมกำลังให้กำลังใจคนเนี่ยอย่างจำนงเนี่ยเราอย่าไปยุ่ง กับเขาคือคนประเภทเนี้ยคิดลบคิดอะไรต่างเนี่ยคนแบบนี้เราอย่าไปยุ่งแสดงว่ามีปัญหาด้าน จิตใจเขาเราไม่รู้ครอบครัวเขาเป็นยังไงเนี่ยเราอย่าไปยุ่งอย่างเงี้ยเนี่ยจริงๆเราควรจะบล็อกแต่เราก็ไม่บล็อกแต่เราก็เห็นใจนะครับเราอย่าไปยุ่งอย่างเช่นจำนง นะครับนะเข้าใจนะเนี่ยคนแบบนี้มีน้อยเนี่ยขนาดไลฟ์สดมีคนหนึ่งชื่อจำนงเนี่ยบอกไม่ต้องมาสอนคนอื่นทำตัวเองให้ดีก่อนเห็นนะเนี่ยอันนี้ก็คือมีปัญหาด้านจิตใจของเขาหรือเปล่าลองถามเขาดูนะใครช่วยทักไปหาจำนงอะไรหน่อยว่าเขามีปัญหาอะไรนะครับที่เขาเขียนอย่างนั้นนะครับคนแบบนี้ก็มี นะครับนะอาจจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรือไม่เนี่ยนะเนี่ยคนแบบนี้ก็มีมันแปลกๆ นะครับเนี่ยมีปัญหาด้านจิตใจหรือเปล่า นะครับในขณะที่เรากำลังให้ความรู้ให้กำลังใจพี่น้องประชาชนมีคนอยู่ผิดที่อยู่คนหนึ่งนะครับเขาเข้ามาเราเอ่ยชื่อเขาเลยนะครับนะ ไม่รู้ว่าเรานะครับ นะครับว่ากันไปนะฮะคนเรามันมีแปลกๆนะ สารในสมองส่งผลให้คิดลบไม่มีความสุขหรอกคนแบบนี้ใช่ใช่เนี่ยนะครับ